ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม เราอยู่กันในเกม Buried นะครับ ซึ่ง Buried เนี่ยแปลว่าฝังอยู่นะครับผม ซึ่งดูจากชื่อเกมแล้วเนี่ย ผมคิดว่านะครับ น่าจะเป็นเกมแบบว่าหาสมบัติแหละ ลึกลับอะไรลี้ลับ แบบว่าฝังอยู่ เราก็ต้องไปขุดขึ้นมา เกมนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา 50 บาทนะครับผมซื้อมาตอนลดราคา ก็มัน refund ไม่ทันแล้วครับ ซื้อมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบนะฮะ เริ่มกันเลยดีกว่า เสียงกระเซ้าอุ๊ย
Fuck! Fuck! Fuck!
Fuck
Fuck! Fuck! Fuck!
ไม่นะ fuck fuck แฟง
Help!
ช่วยผมด้วย
Help me!
ช่วยผมที
Please!
ได้โปรด
Shit!
ขี้เอ้ย
Okay.
โอเคละ
Shit.
ขี้
This is okay.
มันจะโอ เค
This is okay. This is okay.
โอเคโอเค
This is okay.
โอเค
Shit.
ขี้เอ้ยอ้าว
Where is it?
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
Where is it?
ที่นี่มันที่ไหน วะ
All right.
เอาละ
Everything is fine.
อุ้ยคืออะไรอ่ะ โอ้โห ภาพ ขออนุญาตปรับนะครับ Shadow เป็นแค่ Medium ก็พอนะฮะ Texture เนี่ย เอาเป็น Full แล้วกัน เราจะได้แบบว่า คมชัดทุกอนูนะครับ ภาพกระตุกมาก ฉะนั้นเราต้อง Audio เนี่ย โอเคนะ Mouse Sensitive Game โอเค Back Continue
What is that?
นั่นมันอะไรอ่ะ เราถูกขังอยู่ในโรงเหรอเนี่ย มีถุงขยะ
I need a key.
I need a key
I need a key.
นี่ก็ต้องการคีย์แล้วแอป เราอยู่ไหนเนี่ย เข้าแอปก่อน ไม่มีเน็ต โอ้โห ไม่มีเน็ต แล้วอันนี้ไฟฉาย อุ้ยแบตเหลือน้อยมาก ไม่ นี่ อะไรอ่ะ
I need something for this.
ต้องการบางอย่างที่จะมาแบบไขมัน
I need something for this.
อุ้ย ตกใจเลยเอ้ย ไฟแช็ก เอาอ๋อ มันมีแบตเตอรี่หรือน้ำมันหมดด้วยนะครับ มาเก็บมาแล้ว อ๋อ นี่อยู่นี่ ปิดเก็บไว้ก่อน อันนี้น้ำ อันนี้อะไรอ่ะ ต้องการรหัส โอเค สรุปโดยรวมก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือน เรา
I will get out. I will get out. I will get out.
ฉันต้องออกไป ฉันต้องออกไป รู้แล้วว่าต้องออกไป แต่ใจเย็นๆดิ ขอสำรวจก่อน 8 9 เปิดถุงนั้น ตีนเรา เหมือนเราจะถูกฝังอยู่นะครับ อยู่ในโลง
I will get out.
รู้แล้วว่าต้องออกไป เฮ้ย แบตจะหมด เอาปิดยังไงวะ ปิด โอเค ปิดก่อน 8 9 คืออะไรอ่ะ เอาแล้วมันเลื่อนไงอ่ะ พี่ โอเค อยู่ในความมืดนานๆไม่ดีอย่างนั้นเหรอ ไฟแช็กกูอยู่ไหน ไฟแช็กจุดก่อนเลยทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยว เอาสักอย่าง เอาสักอย่าง ปิด เดี๋ยวปิด มันปิด มันแบบไอ้นี่โทรศัพท์ดูหน่อยดูแชทได้ไหม โทรหาแม่ Almost done else ทีนี้ nothing else you got it thanks เจอกันที่บ้าน โอเคแล้วใช่ไหม มีอะไรที่ต้องการอีกไหม ไม่มีแล้ว
Everything is fine.
ขอบคุณมาก เจอกันที่บ้าน เค ทุกอย่างโอเคไหม แซม ลงน้ำ what อะไรวะ แซมแชทรักด้วย โอ้โห แบตจะหมดอะปิดมันปิดเครื่องได้ไหมวะ ผมอยากรู้มันปิด เครื่องไง
This is not how I die.
โอเค เอาละ รหัส โอเค what อ๋อ เราสุ่มไหม <laughs> เรารู้แค่ว่า8กับ9ใช่ไหม8 9งวดนี้นะฮะ8 9ไม่น่าจะใช่เฮ้ยแต่เดี๋ยวไฟหมดเลยดิ อยู่ในความมืดไปก่อนนะ9อุ้ยแต่มันน่ากลัวว่ะ8อ๋อ you will die here แกต้องตายที่นี่ อะไรวะน่ะ4 5 5 4
I will get out.
ดูเอ้ย นี่ไงคี อุ้ย เอาออกได้แล้วเว้ย อะไรวะนะมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้1ปิด 8โอ้ชิตอันนั้นอะไรวะนะ
I need something for this.
อันนี้ something for this
I need a key. I need something for this.
อันนี้
I need a key.
รู้แล้ว รู้แล้ว 4554ผมมาถึงก็ระทึกเลยเว้ย ไม่ให้เตรียมตัวก่อนเลย อะไรวะเนี่ย
I need a key.
มันเป็นเลข9อ่ะ เดี๋ยวนะ ผม อันนี้อะไรอ่ะ ไฟแช็ก เฮ้ย นี่ไง 45 เออ นี่ 1 เดี๋ยวนะ 1
I can do this.
1 2 3 4 4 5
I need something for this.
4อ้าว ไม่ใช่เหรอ
I need something for this. I need something for this. I need something for this.
คืออะไรวะเฮ้ย มันคืออะไรวะนะ เฮ้ยแต่ไฟจะหมดปะวะ โอ้โห พี่ก็มืดเกิน พี่ก็มืดเกิน โอ้โห
This is okay.
เออ กูรู้แล้วทุกอย่างมันต้องโอเค มึงโอเคกับกูปะล่ะ เอ้ย นั่นไง มันดูรายการไอเทมยังไงวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวแบตหมด เดี๋ยวแบตหมด
I need a key. I need a key.
ไอ้นี้แต่ ขี้
I need something for this.
ต้องการบางอย่าง 9อะไรวะน่ะ มันหันได้แค่นั้นนะ ผมว่าปิดไฟแช็กแล้วเปิดไฟมือถือก่อน อุ้ยแบตเหลือ10โอ้ยเจ๊เจ๊คุณครับ ปกติคือ ในนี้เนี่ย
I can do this.
มันก็ค่อนข้างที่จะแคบอยู่แล้วนะครับ 6 เออ อุ้ย896 896ใช่ไหม หรือว่า689ไม่รู้ รีบไขแล้ว 6ก่อน 89ไม่ได้ งั้น8 9 6ได้ไหม อุ้ยมันจะอยู่ข้างๆเลย มันไม่ไปด้วย เปิดไป
I can do this.
เฮ้ย อุ้ยกูก็เปิดไฟสว่างแล้วดิ มันไม่ไปสักทีวะ แจ มึงเอากูเลยเหรอเนี่ ย
I need something for this.
โอ้ยกูไม่อยากหันข้างเลย โอ้ค้อนเอ้ยค้อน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 
I need something for this.
ทุ บอะไรวะ ทุบกู ทุบอีข้างๆกูได้ไหม
I need something for this.
มึง
I need a key.
กูรู้แล้วมึงต้องการคีย์อะแต่คือมึงได้เลยไม่ใช่เหรอมึงจะเอากี่ดอกฮะ ขอเธอได้ไหมสักดอกอะเอาเปล่า
I need something for this. I need something for this.
มึง ต้องการอะไรของมึงวะ
I need
ออกตรงไหนเนี่ย
something for this.
โอ้ยมันไม่ไปจริงๆด้วยทุกคนมันอยู่กับเราแบบ มันอยู่กับเราแบบถาวรอะ คุณครับ คือข้างในนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างแคบนะครับ คือการที่คุณจะมาเบียดผมเนี่ย คุณจะมาเบียดผม คุณจะมาเบียดให้ได้อะไรครับ ในนี้มันแคบคุณ ข้างนอกที่โล่งๆ ผมยังอยากออกไปเลย แต่ตอนเนี้ย คุณช่วยผมได้ไหม เอาวะ
I need a key.
ผมว่ามันต้องหันไปอ่ะ มันบังคับให้หันไปอ่ะ ดูดิมันอยู่ โอ้ยดูอย่าค้าง โอ้ยอย่า ค้าง
I need something for this. I need a key.
เอาวะ มึงอยากให้กูหันนะใช่ไหม กูหันไปเจอหน้ามึง แล้วไม่ไปด้วย เอาดีมา เราจ้องตากันได้ไหมครับ ใครขยับก่อนแพ้ แล้วมันหันไปแล้วมันก็เจอ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้อะ เราเอาค้อนมาทำเลย เฮ้ย เรากดค้อน ผมอยากรู้อะว่าเราได้ค้อนมาทำอะไรวะ มันกดอะไรไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวนะ
I need something for this. I need something for this.
มึงได้ค้อนไง
I need something for this.
เฮ้ย
I need something for this.
มึง ทุบ
I need a key. I need a key.
อีข้างเอ้ย ไฟจะดับหรือเปล่า อุ้ยแบตก็จะหมด network ก็ไม่มีแม่งเอ้ย กูอยู่ไหนเนี่ย ปัดจอได้วะ โห โทรศัพท์ อันนี้มันคืออะไรนะ 5 เดี๋ยวนะ 4 อ๋อ นี่ไง 4 5 5 4 เอ้าไม่ใช่เหรอ
I can't breathe.
I can't breathe หายใจไม่ออก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เปิดไฟแทน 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 แล้วปิดไฟแช็ก ปิดไฟแช็ก โอเค มัน เดี๋ยวนะ 4 5 5 4 มันก็น่าจะถูกนี่หว่า เปิดไฟฉายสิ เดี๋ยวนะ หรือว่ามานับจาก 1
This is okay.
1 2 3 4 หรือว่าอันนี้เป็น5วะ 5 5 อันนี้4 ไม่ใช่ มันเป็นปริศนาเดียวที่เรามีนะฮะตอนนี้ แป๊บนึงนะ
My battery is getting low.
แบตเตอรี่โล รู้แล้วจ้า งั้นเปิดไฟแช็กนะ มัน โอ้ยเจ้า เปิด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 
The lighter is out.
อ้าว
The lighter is out.
งั้น แล้ว กู
The lighter is out.
อ้าว เหรียญอะไรวะ 4 5 5 เดี๋ยวนะ 4 มันยังไงมันก็ต้อง4554ป่ะวะ4554เป็นรหัสของอะไรอะ เฮ้ยแบตเตอรี่ผมจะหมดแล้วอะแล้วผมได้เหรียญเอามาทำอะไรวะ โอ้ไข่ได้ชิด สวย วิแบตจะหมด โอ้โอ
This is not how I die.
แล้วนี้ทำอะไรได้อะไข่ ที่แบตก็จะหมดกูตื่นเต้น อ่ะ เราไข แล้วยังไงต่ออ๋อค้อนตอกปุ๊บออกไปเออนี่เออ แล้วยังไงต่อ
I need a key.
มึงถามคนที่อยู่กับมึงสินะ ผมกดอะไรไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน อีกสี่ หนึ่ง โอ้แบตเหลือศูนย์ตอนแรกกูเลยแบตเหลือศูนย์ ถ้ากูกดเล่นแบตเหลือศูนย์เนี่ย แต่ถ้าแบตหมดมันจะเป็นยังไงอะ หรือว่า ทางออกที่ดีที่สุดมันอยู่ แค่นี้วะ จิบหายแล้ว my phone is dead
The lighter is out. My phone's dead.
โอ้ยมันค้างแล้ว จบแล้วกู โอ้ยอย่าร้องขอร้องอ่ะ
My phone's dead. My phone's dead.
My phone is dead
My phone's dead. My phone's dead.
โอ้ยแม่งก็ค้างไม่เลิกเลยนี่ขนาดกูพอดยังค้างเลยนะเฮ้ย โอ้โห หรือว่าแท้จริงแล้วการ EC แม่งไม่ได้พอดวะ แล้วยังไงต่อ มืดแล้วยังไงต่อ แล้วมืดแล้วผมไม่เห็นอะไรนะนี่คือเฮ้ย เหมือนมีอะไรให้กด มึงจะหักคอกูมึงก็รีบๆหน่อยเหอะกูจะได้เริ่ม ใหม่
I can do this.
I can do this สามารถทำได้ห่าเลยมองไม่เห็นเลยมึงคุยกับใครก่อน กูถามมึงหน่อยมึงคุยกับใครเฮ้ยไอ้หนู ผมก็เลื่อนเมาส์ไปทั่วแล้วนะ มันไม่มีอะไรเลยวะคนหรือว่าผมต้องเริ่มใหม่วะ
Everything is fine.
ทุกอย่างจะโอเค หรือว่ามันต้องมืดแล้วมันจะมีบางอย่างวะ เฮ้ย ไม่มีอะไรคลิกแล้ววะ
I can do this.
ไม่มีอะไร จุดเราหายอ้าว ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่เอาใหม่ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
Where is it?
ที่นี่มัน
All right.
ที่ไหน เอาละ
Okay.
โอเค โอเคเปิดแฟลชปึ๊บ อ่ะ เกมไวครับเกมไวรหัสคือไม่มีรหัส
What is that?
กดตรงนี้ปุ๊บ 1ว่ะ1เดี๋ยวเราปิด โอเค1ขวดตรงนี้10เราต้องเปิดไฟแช็กก่อนทุกคนแล้วเราจะได้ไฟแช็กจากการเจอตรงนี้ แล้วก็กด2แล้วก็
This is not how I die.
หุบโทรศัพท์ไป มันต้องสว่างปะวะ เอ้าปกติรหัสมันจะ51อ๋อรหัสอยู่ในนี้ แล้วปิดไฟเปิดไฟแช็กก่อน หินอันนี้คืออะไรเนี่ยผมอยากอ๋อไอ้คือตัวไข เฮ้ยมองรหัสไม่เห็นวะ เดี๋ยวปิดไฟแช็ก กดเปิด0
I need a key.
โอเค กล่อง016เอ้ย มันต้อง016วะใช่0 1 6ไม่ใช่ แล้ว6
I will get out. I will get out.
6 1
I will get out.
ดูแล้ว0ไม่ใช่1 6 0เยี่ยม เอา เดี๋ยว what ทำไมผมคลิกเปิดไม่ได้อะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ออกไป ทุกคน เอ้ย
This is not how I die.
เอาเฮ้ยเดี๋ยว แม่งมาแล้ว แม่งจะให้กูเห็นเนี่ยแหละแม่งก็เลยให้กูเปิดไม่ได้กูเปิดไวเกินเลยสิ เกมไวครับน้องๆค้อนไอ้อ๋อไอ้ตัวนี้มันคือตัว ติ๊ก
I need a key.
ไอ้นี้แหละคีย์ ตัวติ๊ก
I need something for this.
เหรียญมันจะอยู่ตรงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิด2แล้วเปิดแฟลช เอาเหรียญมาครับ คุณ อ๋อนี่คือคุณกำไว้ตลอดเลยเหรอ ต่อครับไวครับไวครับ
This is okay.
ไวฮะ ตรงเท้าเราอ่ะมันจะเหมือนมีอะไรบางอย่างเว้ยเมื่อกี้เนี่ยทุกคน เนี่ย ไอ้กล่องนี้ ใส่ไป ครบ4แล้วเนี่ย แต่ว่า ผมว่ามันต้องมีอีกว่ะ มันต้องมี
This is okay. This is okay. This is okay.
แมงกะร้องอยู่นั่นเนี่ย อ๋อ หรือว่าไอ้นี่คือกล่อง มึงก็มา ร้อง
I need a key. I need a key.
มันคืออะไรวะ 515อ่ะไหนอันนี้5อันนี้1อันนี้1อันนี้5อันนี้5อันนี้5อันนี้1เอ้า เดี๋ยว
This is not how I die.
เอ้า เอ้า แล้วรอบที่แล้วผมใส่ไม่ถูกเหรอวะ ผมสลับใส่ไปใส่มา อ๋อ ออกแล้วเว้ย เออ ทุบ เออ เออ อืม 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 เออ อืม อืม อี กู เดี๋ยว
It's opening!
It's opening มันเปิดแล้ว
It's opening!
มันเปิดแล้ว อ่ะ ในที่สุด
<laughs>
Finally yes จบแล้วเหรอ ที่นี่เลยปะ
Finally.
ในที่สุด เอ้า แล้วคือตอนแรกอะ เดี๋ยวผมไปย้อนคลิปดูเว้ย ผมจะไปย้อนดูว่า เราก็ใส่5ไอ้4 5 5 4ไม่ใช่เหรอ เราสลับทั้งบนทั้งล่างด้วยนะ ใช่ปะวะ ผมจำได้ว่าผมสลับนะเว้ย แบบผมไม่รู้ว่า คือ5 5มันคือ5มันคือข้างล่าง หรือข้างล่างสุดหรือข้างบนสุด แล้วผมสลับแล้วนี่ หรือว่าอันนี้เป็น5วะ5 5อันนี้4แล้วตอนแรกอะคือที่เราไขกุญแจได้อะมันไม่ยอมเปิดเว้ย จนมันมีเสียงแซกแซกแซกแล้วไอ้หน้าคนนั้นอะมันโผล่มาก่อน แล้วมันถึงจะเปิดได้แล้วเอากุญแจมันคือเหมือนแบบจงใจให้เราเห็นน่ะ งงว่ะ เอาเป็นว่า ก็เฉยๆอะจริงๆก็คือถามว่าสร้างความกลัวให้ผมสักเล็กน้อยไหม พูดจากใจเลยว่า ไม่ฮะ อุ้ยแบตเหลือ10โอ้ยเจ้าเจ้า เฮ้ยเจ้าเจ้า คือตอนที่ผมเล่นผมไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยนะครับ ผมรู้สึกชิลมาก มันเหมือนแบบว่าจิบ จริง ๆ นี่มีแก้วไวน์ในมือนะ ผมอยากจะเปิดกล้องให้ทุกคนเห็น มีแก้วไวน์แล้วผมก็จิบไวน์ไปด้วยนะ จิบไวน์แล้วก็แบบไขปริศนาไปด้วยอะ จริง ๆ มัน ชิวๆฮะเกมนี้ชิวๆชิวๆ แต่ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็ช่วยกัน sub เยอะๆด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่า เฮ้ย ตรงนี้ไม่ตลกเลยทำไมตรงนี้ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย ก็บอกผมได้ครับบางทีแบบเวลาเราเล่นเราโฟกัสผิดจุดไงอะไรเงี้ย นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เสียเวลาเข้ามาดูนะครับ